ไหล่คุณอุ่นกว่าใคร บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทจบ บรรยากาศในมหาวิทยาลัยคึกคักไปด้วยบัณฑิตในชุดครุย เดินขวักไขว่กับครอบครัวที่มาร่วมแสดงความยินดี เสียงหัวเราะและคำอวยพรดังเซ็งแซ่ไปทั่วบริเวณหน้าอาคารรับปริญญา ภาพพิมพ์ในชุดครุยสีดำประดับพู่สีทอง เดินออกมาจากตึกด้วยรอยยิ้มสดใส ใบหน้าสวยฉายแววภูมิใจ ขณะที่เธอหันมองหาใครสักคน ทันใดนั้นเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นจากฝูงชนที่มารออยู่หน้าอาคาร ทุกสายตาหันไปทางร่างสูงสง่าที่กำลังก้าวมาด้วยรอยยิ้มกว้าง นันทิชาเพชรอุไร นางแบบนักแสดงชื่อดังแห่งวงการบันเทิง เดินเข้ามาในชุดสูทสีครีมสะอาดตา พร้อมกับช่อดอกไม้ขนาดใหญ่ที่ประดับด้วยธนบัตรสีเทาจำนวนมหาศาล เสียงกรี๊ดระงมจากนักศึกษาและผู้ปกครองที่เห็นเธอ หลายคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเหตุการณ์นั้นทันที พี่ทิชา ภาพพิมพ์เรียกชื่อคนรักด้วยความตื่นเต้นและเขินอาย มือที่จับครุยไว้แน่น เริ่มเหงื่อออก นันทิชาหัวเราะเบาๆ ก่อนเดินตรงเข้าไปหาหล่อน ใบหน้าคมสวยเปล่งประกายยิ้มอย่างภูมิใจ สำหรับแฟนคนเก่งของพี่ค่ะ เอ่ยพร้อมกับยื่นช่อดอกธนบัตรไปตรงหน้าคนรัก พี่ภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลยค่ะ โน้มตัวลงมากระซิบเบาๆข้างหู ภาพพิมพ์รับช่อดอกธนบัตรไว้ ท่ามกลางสายตาและท่าทางอิจฉาหล่อนจากคนที่มองมามากมาย หากแต่คนพี่ไม่สนใจสายตาพวกนั้นสักนิด เธอประกาศออกสื่อไปแล้ว ว่าภาพพิมพ์คือคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ และเป็นคนคนเดียวที่อยากฝากผีฝากไข้ให้สาวเจ้าเป็นผู้ดูแล แขนยาวรั้งเอวภาพพิมพ์เข้ามาชิดใกล้ ขณะตากล้องลั่นชัตเตอร์ ทั้งสองถ่ายรูปคู่ด้วยกันไปหลายภาพ รวมทั้งรูปถ่ายร่วมเฟรมกับป้าของภาพพิมพ์ด้วย ป้าภาพพิมพ์อายุมากแล้ว นันทิชาจึงให้น้าสนขับรถไปส่งท่านที่บ้าน แดดจ้าแสบตาแสบหน้า กลัวคนแก่จะเป็นลมแดด ล้มหัวฟาดพื้น ส่วนพ่อแม่ของนันทิชาติดธุระที่ต่างประเทศพอดี จึงไม่สามารถมาได้ หากท่านยืนกรานนักหนาว่าเมื่อกลับถึงไทย จะจัดงานเลี้ยงใหญ่ฉลองให้กับว่าที่ลูกสะใภ้อีกที ปล่อยหนูได้แล้วค่ะ อายเขา ไม่รู้จะกอดจะโอบอะไรนัก กลัวหล่อนหายหรือไงกัน อายทำไม หนูต้องภูมิใจสิ ที่มีแฟนสวยและรวยอย่างพี่ นี่ใคร นันทิชาเพชรอุไรนะ ภาพพิมพ์เหยียดปากให้คนขี้โม้ ก็รู้อยู่หรอกว่าสวย รวย ฉลาด มีชื่อเสียง แต่พอคนพี่พูดเอง มันกลับดูแปลกๆ แต่ไม่ต้องกอดขนาดนี้ก็ได้ค่ะ ต้องได้สิคะ คนอื่นจะได้รู้ไงว่าหนูน่ะเป็นแฟนพี่ นี่ยังไม่มีใครรู้อีกเหรอ เหมือนคนทั้งประเทศรู้ ตั้งแต่คนพี่ประกาศออกทีวีทุกช่องแล้วนะ เฮ้ย สุดจะทัดทาน อยากกอด อยากโอบก็เต็มที่เลย แค่ไม่กระโดดปล้ำจูบหล่อนกลางลานก็พอ จะแสดงความเป็นเจ้าของเท่าไหร่ จัดได้ตามความปรารถนา หล่อนไม่คัดค้าน เพราะรู้ดีว่าการอยู่เคียงข้างนันทิชาเพชรอุไร มันดีเพียงใด บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนจับจ้องไปที่ทั้งคู่ ด้วยสายตาอิจฉาปนชื่นชม เสียงกล้องชัตเตอร์ดังไม่หยุด ภาพพิมพ์ขยับตัวเข้ามาใกล้ นันทิชาจับมือเธอไว้แน่น ราวกับประกาศให้โลกรู้ว่าทั้งคู่จะก้าวเดินไปด้วยกัน ถ้าหนูจะเดินไปข้างหน้า อย่าลืมว่าพี่จะคอยจับมือหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ นันทิชากระซิบบอกเบาๆ หนูก็จะไม่ปล่อยมือพี่เหมือนกันค่ะ ภาพพิมพ์ตอบกลับด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวใจที่เต้นแรงไปด้วยความสุข ในวันสำคัญนี้ไม่ใช่แค่ภาพพิมพ์ที่ได้รับปริญญาบัตร แต่หล่อนได้หัวใจของคนที่รักหล่อนหมดทั้งใจด้วยเช่นเดียวกัน3 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว ความรักของนันทิชาและภาพพิมพ์เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง จนถึงวันที่ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันในฐานะคู่ชีวิต งานแต่งถูกจัดขึ้นในบรรยากาศเรียบหรูและอบอุ่น ณ โรงแรมริมทะเลสุดหรูที่ตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาวและสีชมพูพาสเทล ดูอ่อนหวานและโรแมนติก ภาพพิมพ์ในชุดเจ้าสาวแบบเรียบง่าย เดินเคียงคู่มากับนันทิชา ผู้สวมสูทสีขาวคัตติ้งเนียบ ดูสวยคมและสง่างาม ดวงตาคมของนันทิชา ทอดมองคนรักด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและทนุถนอม ในงานเต็มไปด้วยแขกเหรื่อจากทั้งในวงการและนอกวงการ รวมถึงนาวิยาและมุกดา เพื่อนสนิทของคนทั้งคู่ นาวิยาอยู่ในชุดสูทสีน้ำเงินเข้ม และมุกดาอยู่ในชุดสีฟ้าพาสเทล พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยวัยขวบกว่าๆ ทุจ้าป้าทิชาเร็วน้องไม้ นาวิยาบอกลูกสาวตัวน้อย เจ้าตัวเล็กพนมมือขึ้นเหนือหัว ทุจ้าป้าทิชาคนสวย ตามที่แม่นัดบอก ความน่ารักของเด็กน้อยทำให้ผู้ใหญ่ในงานยิ้มแย้ม ขอบคุณที่มานะ ต้องมาดิวะ เพื่อนแต่งเมียทั้งที นาวิยายักคิ้วให้เพื่อนสนิทที จะได้กินน้องแบบถูกต้องตามกฎหมายสักที แล้วก็โน้มตัวไปกระซิบกระซาบกันสองคน นันทิชากระแทกไหล่เพื่อนที่เริ่มพูดมากกว่าหลายปีก่อน พอมีลูกมีเมียแล้วพูดมากเหลือเกิน หากนวิยากลับหัวเราะชอบใจที่ได้หยอกเย้าเพื่อน ยินดีด้วยนะคะ น้องข้าวฟ่าง แล้วหันไปคุยกับเจ้าสาวของเพื่อนแทน ขอบคุณค่ะพี่นัทพี่มุก รีบมีน้องนะข้าวฟ่าง จะได้มาเล่นเป็นเพื่อนน้องใหม่ แต่ไอ้ทิชามัน40แล้ว ไม่รู้จะมีแรงหรือเปล่า ปลายตามองเพื่อนรักแล้วหลุดขำ มุกดากลัวงานมงคลจะกลายเป็นเหตุนองเลือด จึงรีบลากคนเป็นสามีเข้าไปในงานทันที และไม่รู้ว่าเพราะคำพูดของนวิยาหรือเปล่า หลังจากจบงาน คนพี่ถึงได้ยังมีแรงขึ้นคร่อมหล่อนและลงลิ้น พร้อมทั้งอัดนิ้วเรียวเข้าสู่กายจนฉ่ำแฉะเปียกปอนไปหมด พี่ทิชาคะ และคืนนั้นคนพี่ก็ทำให้รู้ว่าถึงอายุจะเลข4แต่ก็ยังมีแรงทำรักให้หล่อนจนร้องเสียงแหบพร่า ภาพพิมพ์อิ่มเอมพร่างพราวไปด้วยความสุขใต้ไหล่กว้าง ต่อให้โลกทลายลงมาในวินาทีนี้ ภาพพิมพ์ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแค่อยู่ภายใต้ไหล่ของนันทิชา ไหล่กว้างที่แสนอบอุ่นกว่าใคร จบบริบูรณ์ บทพิเศษ บรรยากาศในสวนสัตว์แห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ และเสียงสัตว์นานาชนิดที่ดังแว่วมาเป็นระยะ กลิ่นหอมของดอกไม้ในสวนผสมกับกลิ่นสดชื่นของธรรมชาติ ทำให้วันหยุดนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวา นันทิชาเดินถือกระเป๋าของใช้จิปาถะสำหรับลูกสาว ส่วนภาพพิมพ์อยู่ในชุดเดรสสีชมพูสดใสกำลังจูงมือน้องพิชชา ลูกสาวตัวน้อยวัย3 ขวบที่กำลังวิ่งกระโดดโลดเต้นไม่หยุด แม่ข้าวคะนกยูงนกยูงสวยจัง เด็กหญิงพิชชาชี้ไปที่กรงนกยูงด้วยตาเป็นประกาย ดวงหน้ากลมๆเต็มไปด้วยความตื่นเต้น นกยูงกำลังรำแพนอยู่ค่ะ ภาพพิมพ์ก้มลงพูดกับลูกสาว พลางยิ้มหวาน รำแพนเหมือนแพนเค้กไหมคะ เด็กน้อยเอียงคอถามอย่างสงสัยระคนใส่ซื่อ ไม่เหมือนค่ะ แพนเค้กเป็นอาหาร รำแพนเป็นการกระทำ ก็เวลานกยูงกางหางออกมานะคะ มันจะดูเหมือนพัดใหญ่ๆ สวยมากเลย นันทิชาอธิบายเสริมก่อนจะอุ้มลูกสาวขึ้นมาแนบอก ถ้าอยากเห็นใกล้ๆ เราเดินไปดูตรงโน้นกันดีกว่า เย้ ไปค่ะไป น้องพิชาปรบมือดีใจเมื่อเดินไปถึงบริเวณกรงนกยูง พิชาเอามือเล็กๆจับลูกกรง มองดูสัตว์ตัวสวยที่ยืนอย่างสง่างามอยู่ด้านใน แม่ข้าวคะถ้าน้องพิษเป็นนกยูงน้องพิษจะกางหางโชว์แม่ข้าวกับแม่ทิชาทุกวันเลย แม่แม่จะได้มีความสุข เด็กน้อยพูดเสียงใส ภาพพิมพ์ยิ้มกว้างลูบหัวลูกสาวอย่างเอ็นดู พิชาเป็นเด็กน่ารักขนาดนี้ไม่ต้องกางหาง ก็ทำให้แม่ข้าวกับแม่ทิชามีความสุขทุกวันแล้วค่ะ นันทิชาหันมามองภาพพิมพ์และลูกสาวด้วยสายตาอ่อนโยน พิชาอยากไปดูม้าลายไหมคะ ภาพพิมพ์เอ่ยถามเสียงอ่อนโยน พลางย่อตัวลงลูบศีรษะกลมเล็กของลูกสาว พิชาพยักหน้ารัวๆ ตบไม้ตบมือตื่นเต้น สีหน้าดวงตาเปล่งประกายสดใส น้องพีชอยากดูค่ะ เจ้าก้อนพิชากระตือรือร้นน่าดู ไปดูม้าลาย ไปดูม้าลาย คนร่างสูงเดินเข้ามาอุ้มลูกสาวขึ้นบนไหล่ แขนเล็กๆโอบรอบศีรษะเธอแน่น ได้เลยค่ะ คนเก่งของแม่ เดี๋ยวแม่ทิชาจะพาไปดูม้าลายใกล้ๆ พูดพลางโยกตัวไปมาเบาๆ ให้พิชาหัวเราะคิกคัก แม่ทิชาเป็นหมา พิชาโพล่งออกมาด้วยความไร้เดียงสา มือเล็กๆจับหัวนันทิชาแน่นขึ้น แม่ข้าวมาขี่แม่ทิชาเร็ว คำพูดไร้เดียงสากลับทำให้ผู้ใหญ่ทั้งสองคนหน้าแดง คนน้องเม้มปากแน่น พยายามอย่างยิ่ง ไม่ให้เผลอไผลไปคิดเรื่องวาบหวาม ก็เมื่อคืนหล่อนกับคนพี่หลบฉากมาขี่คร่อมกันนานสองนาน ในห้องอีกฝั่งนะสิ หากพอเงยหน้าขึ้น กลับเจอสายตากรุ้มกริ่มของคนที่ชอบชวนให้หล่อนขึ้นขี่ แล้วยิ่งสะเทินอาย ไม่เป็นไรค่ะ หนูขี่เธอลูก แม่ข้าวตัวหนัก หรอคะ แม่ข้าวตัวหนัก แต่ก็ควบม้าเก่งนะลูก พี่ทิชา พูดบ้าอะไรต่อหน้าลูกเนี่ย บ้าจริงเชียว อะไรนะคะแม่ทิชา หากเด็กน้อยไม่ได้ยิน คนเป็นแม่จึงส่ายหน้ารัว แล้วพาลูกน้อยขี่คอ ไปจนถึงลานที่มีเจ้าม้าลายอยู่ในนั้น พี่ม้าลายสวัสดีค่ะ น้องพิษมาหาแล้วนะ นันทิชาก้มลงกระซิบกับภาพพิมพ์เบาๆ มีลูกช่างพูดแบบนี้ไม่เบื่อเลยจริงๆ แต่บางทีก็ปวดหูเหมือนกันนะคะ คนเป็นแม่มองหน้ากันหัวเราะคิกคัก โดยพิชชากำลังเป็นวัยที่จดจำ ช่างพูด ช่างถาม บางครั้งก็ถามจนคนเป็นแม่ไม่รู้จะตอบคำถามยังไง แต่ก็พยายามตอบลูกให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ภาพิมพ์เอื้อมมือไปลูบหัวทิชาที่กำลังสนใจม้าลายตรงหน้า บรรยากาศในสวนสัตว์เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสดใสและความอบอุ่นของครอบครัวเล็กๆที่เดินเคียงข้างกัน เช้าวันหยุดแสนสดใสในสวนบ้านเพชรอุไร เสียงหัวเราะใสแจ๋วดังมาจากชิงช้าที่แกว่งไปมาเบาๆ น้องพิชาตัวน้อยอยู่ในชุดเอี้ยมลายการ์ตูนน่ารัก หัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข ขณะที่มือเล็กกำเชือกชิงช้าไว้แน่น ตาแป๋วกลมโตที่สดใสเหมือนกระจกสะท้อนแสงแดด
สูงอีกค่ะแม่ทิชา แม่ข้าวขา น้องพิชจะบินแล้ว
เสียงใสๆของลูกสาวดังออกมา พร้อมกับชูมือขึ้นเหมือนจะโบยบินตามจินตนาการ อย่าปล่อยมือลูก จับเชือกแน่นๆ ภาพพิมพ์ร้องบอกลูกสาวที่เผลอปล่อยมือเพราะความสนุก
แม่ทิชาขาแกว่งแรงๆ
เจ้าลูกสาวสั่งการหากคนเป็นแม่ไม่ได้ทำตามที่ร้องขอ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวสูงไปกว่านี้จะอันตรายค่ะ นันทิชาบอกเหตุผลที่ไม่ทำตามที่ลูกบอก ภาพพิมพ์เดินเข้ามาใกล้ๆ ยิ้มอ่อนโยน มือเรียวแตะที่หลังชิงช้าเบาๆ เป็นการช่วยคุมจังหวะ นันทิชาคอยจับชิงช้าให้แกว่งในระดับที่ปลอดภัย มือเรียวยาวประคองไว้อย่างมั่นคง ขณะที่สายตาคมยังจับจ้องไปที่รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวน้อยอย่างเอ็นดู น้องพีชชอบไหมคะ สนุกหรือเปล่า ย่อตัวลงไปอยู่ในระดับสายตาของลูกสาว
สนุกมากค่ะ แม่ทิชาแกว่งเก่ง
พิชชาหัวเราะคิกคัก แล้วชูมือขึ้นอีกครั้ง
น้องพีชอยากบินไปให้ถึงก้อนเมฆเลยค่ะ
นิ้วป้อมชี้สูงไปยังท้องนภาแสนกว้างใหญ่ อยากเป็นนางฟ้าเหรอคะ ภาพิมพ์ถามยิ้มยิ้ม ยื่นมือไปแตะผมลูกสาวที่ยุ่งเล็กน้อย ให้เข้าที่เข้าทาง
ใช่ค่ะ แม่ข้าว น้องพีชอยากเป็นนางฟ้าเหมือนแม่แม่
เด็กน้อยเอียงคอมองทั้งสองด้วยสายตาใสซื่อ แล้วนางฟ้าตัวน้อยหิวหรือยังคะ พิชชาทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนพยักหน้าแรงๆ
หิวค่ะ น้องพีชอยากกินไข่เจียวของแม่ข้าว แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้ของแม่ทิชาด้วยค่ะ
นันทิชาและภาพพิมพ์มองหน้ากัน ก่อนคนพี่จะอุ้มลูกสาวขึ้นจากชิงช้า แล้วพาเดินกลับไปที่โต๊ะอาหารที่ตั้งอยู่ใต้ร่มไม้ ไปกินไข่เจียวเติมพลังกัน นันทิชาเอ่ย พลางโยกตัวลูกสาวเบาๆในอ้อมแขน ภาพพิมพ์เดินตามไป พร้อมรอยยิ้มเอ็นดูสองแม่ลูกที่ดูจะหิวกันมากแล้ว เสียงหัวเราะยังคงดังสลับกับบทสนทนาแสนอบอุ่น ใต้แสงแดดยามเช้า เป็นอีกหนึ่งวันหยุดที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขของครอบครัวเล็กๆ ที่มีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม The End หากชื่นชอบเรื่องนี้ สวิชญาขอใจ 5 ดวง และรีวิวให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ